สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ศรัทธานำพาชีวิต ช่องที่จะพาทุกท่านเดินทางไปในเส้นทางแห่งความเชื่อ ความศรัทธา และพลังบุญอันยิ่งใหญ่ ที่จะหล่อหลอมใจให้สงบ และนำพาชีวิตให้รุ่งเรืองมั่งคั่ง และพบกับสิ่งดีๆในทุกวันค่ะ ก่อนอื่น ขอเชิญกัลยาณมิตรทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ศรัทธานำพาชีวิต เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง ได้ผลิตเรื่องราวดีๆ เรื่องราวธรรมะ ความเชื่อ และเคล็ดลับเสริมดวงชะตา ให้ทุกท่านได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ วันนี้ทางช่องของเรา ขอนำเสนอเรื่องราวของ บุญกฐิน บุญใหญ่แห่งปี ที่เรียกได้ว่าเป็นมหาบุญ เพราะเป็นบุญที่ทำได้เพียงปีละครั้งเท่านั้น บุญนี้มีพลังยิ่งใหญ่ ช่วยหนุนนำชีวิตให้เจริญรุ่งเรือง เป็นสิริมงคล ทั้งแก่ผู้ถวาย และผู้ร่วมอนุโมทนาทุกคนค่ะ บุญกฐิน เป็นบุญสำคัญอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนา เป็นการถวายผ้ากฐิน แด่พระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษาครบไตรมาสในวัดใดวัดหนึ่ง ซึ่งจะทำได้เพียงปีละหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวัด และต้องถวายภายในหนึ่งเดือนหลังออกพรรษาเท่านั้น การถวายกฐินมีความหมายลึกซึ้งมากค่ะ นอกจากจะเป็นการแสดงความเคารพ ต่อพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้ว ยังเป็นการสืบต่อพระพุทธศาสนาให้มั่นคง เป็นการสร้างกุศลใหญ่ ที่มีอานิสงส์แรงกล้า ประวัติความเป็นมา และที่มาของกฐิน กฐินเป็นประเพณีสำคัญในฝ่ายเถรวาท ที่จัดขึ้นเมื่อสิ้นสุดการจำพรรษา การอยู่จำวัดของพระภิกษุเป็นเวลาสามเดือนในฤดูฝน แล้วมีพิธีถวายผ้าแก่สงฆ์ และการแสดงความเคารพต่อพระธรรมวินัย ที่พระสงฆ์ได้รักษาไว้ ระหว่างการจำพรรษา ประเพณีนี้ถือเป็นการร่วมกันระหว่างคฤหัสถ์กับสงฆ์ เพื่อสืบทอดพระศาสนา และแสดงความกตัญญูต่อผู้ทรงปฏิบัติธรรม ที่รักษาอุปนิสัยของสงฆ์ได้ตลอดฤดูฝน คำว่ากฐินตามภาษาปาลี มีความเกี่ยวเนื่องกับกรอบไม้หรือสะดึง ที่ใช้สำหรับกำหนดขนาดผ้า เพื่อเย็บจีวร ให้พอดี การเล่ากันในแบบดั้งเดิมคือ ครั้งหนึ่งมีกุลบุตรสามสิบรูป หรือพระภิกษุกลุ่มหนึ่งตามลำดับ เดินทางจะไปเข้าพรรษาที่สถานที่ที่พระพุทธเจ้าอยู่ แต่ฝนตกก่อนที่จะไปถึงจุดหมาย พวกท่านจึงต้องหยุดพักอยู่ที่ใดที่หนึ่ง ตามข้อวินัยพระภิกษุไม่ควรตระเวนเดินทางในฤดูฝน เพราะการเบียดเบียนพืชและสัตว์ขนาดเล็ก ดังนั้นพวกท่านจึงพักร่วมกัน ตลอดการพำนักร่วมกันนั้น ได้แสดงความสามัคคีปฏิบัติธรรม จนเมื่อออกพรรษา พระพุทธเจ้าโปรดให้มีการรวมเศษผ้าจากผู้ศรัทธา มาต่อเป็นจีวรผืนเดียว โดยใช้กรอบไม้ เป็นแม่แบบ กำเนิดเป็นการถวายผ้ากฐิน และพิธีกรานกฐินตามมา การทอดกฐินไม่ใช่การถวายปกติธรรมดา มีข้อจำกัดพิเศษตามพระวินัย ที่ทำให้บุญกฐินเป็นบุญใหญ่ ดังนี้ ช่วงเวลา การทอดกฐินต้องทำภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนหลังออกพรรษา เริ่มได้ตั้งแต่วันแรมขึ้นหนึ่งค่ำของเดือนที่กำหนด จนหมดกำหนดตามปฏิทินของแต่ละนิกายหรือประเทศ การกำหนดช่วงเวลานี้ทำให้การถวายมีความพิเศษ และจำกัดความถูกต้องตามพระวินัย ผู้ที่จะรับถวาย พระภิกษุสงฆ์ที่ผ่านการจำพรรษาครบไตรมาสและทำปวารณาแล้ว จึงจะสามารถรับผ้ากฐินได้ตามธรรมเนียม และพิธีกรรมการทอดกฐินไม่ใช่การถวายปกติธรรมดา มีข้อจำกัดพิเศษตามพระวินัย ที่ทำให้บุญกฐินเป็นบุญใหญ่ ดังนี้ ช่วงเวลา การทอดกฐินต้องทำภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนหลังออกพรรษา เริ่มได้ตั้งแต่วันแรมขึ้นหนึ่งค่ำของเดือนที่กำหนด จนหมดกำหนดตามปฏิทินของแต่ละนิกายหรือประเทศ การกำหนดช่วงเวลานี้ทำให้การถวายมีความพิเศษ และจำกัดความถูกต้องตามพระวินัย ผู้ที่จะรับถวาย พระภิกษุสงฆ์ที่ผ่านการจำพรรษาครบไตรมาสและทำปวารณาแล้ว จึงจะสามารถรับผ้ากฐินได้ตามธรรมเนียม และพิธีกรรม รูปแบบของผ้ากฐิน ในสมัยก่อน ผ้าที่ถวายมักเป็นเศษผ้าที่ชาวบ้านนำมารวมกัน เย็บต่อกันตามขนาดกรอบไม้กฐิน ให้เป็นจีวรผืนใหม่ ปัจจุบันอาจเป็นผ้าผืนใหญ่ หรือการถวายเครื่องอัฐบริขารแก่สงฆ์ควบคู่ไปด้วย ความสำคัญเชิงสังคม การทอดกฐินมักจะเป็นโอกาสที่ชุมชนมารวมตัวกัน แสดงความสามัคคี และร่วมแรงร่วมใจในการบูรณะหรือซ่อมแซมวัด ทำเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่และเปี่ยมด้วยความปีติ ในการทำความดีร่วมกัน การพัฒนาในพื้นที่ต่างๆและรูปแบบพิธี พิธีทอดกฐินมีการปฏิบัติและสีสันแตกต่างกันตามภูมิภาค ในประเทศเถรวาทอย่างไทย พม่า ลาว กัมพูชา ศรีลังกาดัน มีรูปแบบที่คล้ายคลึงกันคือการถวายจีวร และสิ่งจำเป็นแก่สงฆ์ แต่มีการประดับประดา พาเหรด การจัดต้นกฐินหรือต้นเงิน ต้นผ้า และการจัดงานชุมชนที่มีเอกลักษณ์ท้องถิ่นที่แตกต่างกันไป ซึ่งสะท้อนถึงการรวมศรัทธา และวัฒนธรรมชุมชนท้องถิ่น ในประเทศไทย พิธีทอดกฐิน หรืออาจเรียกว่า พิธีทอดผ้ากฐิน ยังเชื่อมโยงกับการบูรณะซ่อมแซมวัด การสร้างอาคารสงฆ์ และการจัดงานบุญใหญ่ที่ชุมชนมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวาง ทั้งในชนบทและเมืองใหญ่ จนกลายเป็นหนึ่งในประเพณีสำคัญของปีของชาวพุทธฝ่ายเถรวาท ผลประโยชน์ เชิงจิตใจ และสังคม นอกจากอานิสงส์ทางศาสนาแล้ว บุญกฐินยังเสริมสร้างความสามัคคีในสังคม ทำให้ชุมชนมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ผู้ร่วมพิธีได้ระลึกถึงบุญคุณของพระสงฆ์ และได้ฝึกการให้ ซึ่งเป็นพื้นฐานของการสร้างคุณธรรมส่วนบุคคล และสังคมที่สงบสุข ในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า ผู้ที่ได้ถวายผ้ากฐินด้วยศรัทธาสุดหัวใจ แม้จะเป็นผ้าผืนเล็กๆ ไม่เป็นผ้าผืนใหญ่มากนัก แต่ทำด้วยใจบริสุทธิ์ ผลบุญนั้นทำให้เศรษฐีผู้นั้น มีชีวิตรุ่งเรืองไม่ขาดแคลนสิ่งใด และได้เกิดในตระกูลสูงในชาติถัดมา กฐินเป็นบุญที่ต้องอาศัยความพร้อมของหลายฝ่าย ทั้งเจ้าภาพ ผู้ร่วมทำบุญ ญาติมิตร และชาวบ้านในชุมชน เพราะกฐินไม่ใช่เพียงแค่การถวายผ้า แต่ยังรวมถึงการถวายเครื่องอัฐบริขาร การบูรณะปฏิสังขารวัด และการร่วมแรงร่วมใจกันทำความดี จิตใจของผู้ร่วมบุญกฐิน จึงเปี่ยมด้วยความปีติ ความสามัคคี และพลังแห่งศรัทธา เมื่อหลายดวงใจมารวมกันเพื่อทำความดีเช่นนี้ พลังบุญที่เกิดขึ้น ย่อมยิ่งใหญ่กว่าบุญใด ในอดีตกาล มีเรื่องเล่าว่า เศรษฐีผู้หนึ่งถวายผ้ากฐินด้วยความเลื่อมใสสุดหัวใจ แม้จะเป็นผ้าผืนเล็กๆ แต่ทำด้วยใจบริสุทธิ์ ผลบุญนั้นทำให้เศรษฐีผู้นั้นมีชีวิตรุ่งเรืองไม่ขาดแคลนสิ่งใด และได้เกิดในตระกูลสูงในชาติถัดมา
บุญกฐินจึงไม่ได้วัดกันที่มูลค่าทรัพย์สิน แต่อยู่ที่ความตั้งใจบริสุทธิ์ของผู้ถวาย ไม่ว่าจะมากหรือน้อย หากทำด้วยใจที่ศรัทธา ผลบุญย่อมแรงกล้าเท่าเทียมกันค่ะ ในยุคปัจจุบันการทอดกฐินยังคงเป็นประเพณีอันงดงาม ผู้คนมารวมกันด้วยความสุขสนุกสนาน อิ่มบุญอิ่มใจ ได้ทั้งบุญ ได้ทั้งความสัมพันธ์อันดีในชุมชน และได้ระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า ผู้ใดให้ทานด้วยจิตเลื่อมใส ผลแห่งทานย่อมมากกัน กัลยาณมิตรทุกท่านคะ บุญกฐินเป็นบุญใหญ่ที่หาได้ยาก เพราะทำได้เพียงปีละครั้งเท่านั้น หากใครมีโอกาสร่วมบุญ ไม่ว่าจะถวายด้วยแรงกาย แรงใจ หรือกำลังทรัพย์ ขอให้ทำด้วยศรัทธาบริสุทธิ์ เพราะพลังบุญนี้จะหนุนนำชีวิตให้รุ่งเรือง เปิดทางให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ทั้งความสุข ความสำเร็จ และความสมปรารถนาในทุกสิ่ง ขออำนาจแห่งบุญกฐินที่ท่านร่วมฟังและร่วมอนุโมทนาในวันนี้ จงดลบันดาลให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ความเจริญ มั่งคั่ง ร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพแข็งแรง และมีแสงแห่งบุญคอยส่องนำทางชีวิตให้ก้าวหน้าในทุกย่างก้าวค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องศรัทธานำพาชีวิต เพื่อไม่พลาดเรื่องราวแห่งศรัทธา และแรงบันดาลใจดีๆในตอนต่อไปนะคะ ขอให้บุญใหญ่แห่งกฐินนี้นำพาชีวิตทุกท่านให้รุ่งเรืองบังแสงทองแห่งบุญ สวัสดีค่ะ